โอเค สวัสดีครับ คราวนี้ผมก็ได้มาลองทดลองเล่นเกม Wuthering Waves นะครับผมซึ่งเป็นเกมใหม่จากทาง Kuro Games ซึ่งยังไม่มีการประกาศเปิดในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ขอเปิดเสียงนิดนึง ขอปรับเสียงยังไงวะ เอาเป็นว่าไม่ใช่มันแล้วกัน ตัวเกมจะมีความเป็น แอคชั่น RPG นะครับ ซึ่งจะมีความคล้ายๆกับเกมอย่าง Tower of Fantasy หรือGenshin Impact นะครับผมจริงๆแล้วของค่ายแค่ก็เคยมีการทำเกม Action RPG มาก่อน ซึ่งเป็นธีมงานโลกล่มสลายเหมือนกันนะฮะ อาจจะลองมาดูว่าเกมเป็นไงบ้าง ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ จะเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้ฉายภาพตรงเพราะว่าข้อจำกัดในด้านของพื้นที่ในการวางกล้องนะฮะ อุยะ โดยตัวเกมจะสามารถควบคุมได้อิสระนะฮะ วิ่งได้ มีเกจนะฮะจะมีเกจ stamina อยู่แค่สังเกตไอ้ตรงวงกลมทางขวามือ การกระโดดการวิ่งมันจะมีเกจ stamina หมด ตัวละครสามารถจัดทีมได้ทั้งหมด3ตัวละครนะฮะแล้วก็สังเกตได้เลยว่าเมื่อกี้หากว่าตัวละครมีกระพริบก็สามารถสลับตัวละครอื่นมาใช้ได้ก็ปุ่ม E เป็นค่า skill ปุ่ม Q แล้วก็ปุ่ม T คลิกขวาคลิกขวาไม่มีอะไรอ๋อคลิกขวาจะเป็นการล็อกเป้า นะฮะ ไอ้บอยที่ขี่มอเตอร์ไซค์ จริงๆธีมมันก็ออกแนวคล้ายๆกับไอ้พวกเกม MMORPG แต่ว่าเป็นแนวแอคชั่นเหมือนกันนะ น้ำหนักของการต่อสู้ถือว่าทำออกมาก็ค่อนข้างดีนะฮะคือรู้สึกได้ถึงน้ำหนักในการต่อสู้เดี๋ยวเราสลับชุดตัวละครบ้าง อันนี้ไม่ใช้ดาบหนัก เหมือนไม่ค่อยได้ยินเสียงพากย์เท่าไหร่อ่ะผม R มาแล้วผม R น่าจะเป็นปุ่ม skill อะห้ามไม่ตาย จริงด้วยตัวเกมเวอร์ชันทดสอบของงาน TOKYO GAME SHOW ยังไม่มีเสียงพากย์นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเกมมันก็มีเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นพร้อมอยู่แล้วทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษา อังกฤษนะฮะสามอ่ะพอสลับปุ๊บก็สามารถสลับเป็นตัวละครได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โผล่มาก็จากฉากโปรโมทของเกมเลยนะฮะ คิดว่า3ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครเริ่มต้นให้กับคนเล่นสามารถเล่นได้ในเกมนะฮะได้ละข้ามไปตาย ถือว่าทำ combat action ออกมาจะค่อนข้างดีเลยนะครับผมโดยส่วนตัวผมนะคือที่บอกคือมันรู้สึกได้ถึงน้ำหนักในการโจมตีอ่ะ เราตีมันโดนแล้วก็รู้สึกมันตีโดนเราเราก็รู้สึก <laughs> เนื่องจากว่าเกมมันมีเกจ stamina อยู่ตรงนี้ ซึ่งจะทำให้เราต้องคอยระวัง ว่าในการใช้ท่าการเคลื่อนไหวการหลบทุกอย่างเลย จะรอดไหมเนี่ยกูเอาจะพูด อันนี้น่าจะเป็น raid boss ซึ่งเป็นบอสของตัวละครเลเวล50ส่วนตัวละครแล้วก็เลเวล50เหมือนกัน แต่คือสังเกตว่าพอปล่อย skill ไปแล้วเนี่ยตัวละครมันจะ มีระยะของการโจมตีเราก็พยายามโจมตีหลบให้ได้ อันนี้ดูแล้วมันน่าจะเป็น raid boss หรือบอส dungeon อะไรสักอย่างที่เราจะอาจร่มนั่งฟาร์มที่หลัง สังเกตได้ถึงไอ้ตรงเส้นเสียง เนี่ยสังเกตตรงนี้ไหมมันจะหน้าตาเหมือนเส้นเสียง ทำให้เราไม่มั่นใจว่ามันเป็นเกราะหรือเปล่า ประมาณว่าถ้าเราตีแล้วมันจะลดไหมใช่พอเราตีแล้วมันจะลด แต่ในแง่ของการแพ้ทางฝ่ายที่ยังไม่ชัวร์นะฮะ อาจจะต้องรอเกมเปิดทดสอบอีกทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลองทดสอบไปอีกทีหนึ่งว่าเอ้ย หลักการแพ้ทางของตัวเกมนี้เป็นยังไงบ้างแต่สังเกตก็คือ3ตัวละครจะใช้อาวุธแตกต่างกันอย่างเช่นพ่อหนุ่มผมเขียวที่กำลังจะตายเดี๋ยวจะใช้ทวนตายแล้วด้วย <laughs> ส่วนอันนี้คือใช้ดาบเป็น blade อารมณ์คล้ายๆซามูไรจะเหวี่ยงช้าหน่อยหนึ่ง ส่วนคนที่3จะเป็นประมาณดาบสั้นนะฮะ ดาบสั้นจะฟันเร็วแต่ว่าอาจจะแบบช้าหน่อย อ๋อสามารถไปได้ ถ้าคนไหนเคยดูจากตัวอย่างที่เขาให้ทางทีมงานเคยมีการปล่อยมาก่อนเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าเกมนี้จะมีอิสระในการเดิน เคลื่อนไหว นะครับเคลื่อนไหวแล้วก็สามารถไต่ตามผนังไต่ตามหลังคาได้อะไรประมาณนี้ซึ่งทำให้เกมนี้มีอิสระในการเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีเลย โอเคเมื่อกี้มันเป็นเบรกจริงๆด้วยก็คือประมาณเกราะนั่นแหละคือขาเราสามารถทำลายเกราะได้ก็คือจะสามารถเบรกศัตรูได้แล้วศัตรูก็ทำการหยุดโจมตีได้ อันนี้จริงๆแล้วเนื่องจากข้อจำกัดของเวลานะเพราะอันนี้มันเป็นเกม Open World RPG <laughs> ฉะนั้นแล้ว เลยอาจจะไม่ได้มีฉาก gameplay แบบเดินสำรวจเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นยาวเราขอเล่นตอนเกมเปิดจริงๆดีกว่าอ้อมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพอสลับเป็นตัวละครแล้วเนี่ยเกมมันไม่ค่อยมี cooldown สังเกตนะ พอสลับเป็นตัวละครปุ๊บเนี่ยเกมมันไม่ค่อยมี cooldown แล้วก็ต่อให้ตัวเราห่างจากศัตรูมาก ตัวละครก็จะพุ่งไปโจมตีศัตรูเลยทันทีนะครับ เนี่ยภาพบั๊ก <laughs> เนี่ยสังเกตนะ ตัวละครจะพุ่งไปโจมตีศัตรูทันทีเลย เอ๊ะเหมือนกับว่าเมื่อกี้มีบางจุดที่ตัวละครจะเพิ่มเลือดให้อัตโนมัติด้วยซึ่งก็ไม่มั่นใจนะฮะว่า มันไม่เพิ่มเลือดตรงไหนบ้าง ทีนี้คำถามก็คือแล้วตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นตอนไหนนะครับผมจากที่เมื่อวานนะฮะงานวันแรกผมได้สอบถามทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวตัวเกมจะเป็นการเปิดทดสอบ Closed Beta รอบที่2นะครับซึ่งจะเดี๋ยวนะทดสอบรอบที่2ซึ่งเขาจะเปิดให้คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งรวมถึงประเทศไทยได้ทดสอบด้วย ส่วนอีกคำถามที่หลายคนอยากรู้ครับว่าตัวเกมจะมีภาษาไทยไหม เพราะ Tower of Fantasy ก็มีภาษาไทยเกม Genshin Impact ก็มีภาษาไทยนะฮะรวมไปถึงเกมใหม่อีกเกมนึงที่กำลังจะเปิดให้เล่นกันในเร็วนี้ก็เห็นข่าวว่าจะมีเปิดภาษาไทยเช่นเดียวกัน ทีมงานเขาบอกแค่ว่าอย่าบอกไม่ได้ ทุกอย่างคือ unknown หมดเลย คือเขาอาจจะรู้แต่เขาไม่บอกเราก็ได้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเขาก็บอกมาว่าเขาก็รู้ดีนะว่ามีคนไทยหลายคนอ่ะ เราคอยเกมนี้เยอะ เราคอยเกมนี้เยอะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสนะแต่ว่าเกมแรกของทาง Kuro Games ที่จะเปิดมาก่อนนั้นเนี่ยที่มันเป็นเกมแนวตะลุยด่านเนี่ยมันก็ไม่มีภาษาไทยนะแต่เกมก็ถือว่าเป็นเกมแนวเฉพาะกลุ่มที่มีคนไทยชื่นชอบเล่นเหมือนกันเพราะว่าเกมมันก็โดดเด่นเรื่องของแอคชั่นที่รวดเร็วเหมือนกันนะฮะ ไม่โดนโดนนี่ดีกว่า ชนะชนะชนะเรียบร้อย ตายไปหนึ่ง พอชนะบอสเสร็จปุ๊บก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นไง
お疲れ様でした。
โอเค
こちらで終了になります。
พอเปิดปุ๊บมันก็จะมีของมาชัวร์ไปไอเทมมานะฮะโอเค
Sorry, wait.
No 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 I just record video
อ่าฮะ
โอเค โอเคก็ประมาณนี้ตัวเกมก็จะเปิดให้เล่นประมาณปีหน้าก็อย่าลืมไปร่วมทดสอบกันนะครับ บ๊ายบาย